คนไทยเชื้อสายมอญถือว่าวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันมหาสงกรานต์ มีการเตรียมงานมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนแล้วในการเตรียมอาหารทั้งคาวหวาน และเครื่องใช้สำหรับพิธีกรรม สิ่งสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือการจัดการเรื่องความสะอาดของบ้านเรือน เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการต้อนรับปีใหม่ และยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้มีโอกาสรวมตัวกันพบปะญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่และการได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปยังญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน